อ่าเรียบร้อยแล้วของของหวานตบท้ายโอ้ยนิ่งมากไม่น่าจะนิ่งนะโอเคผิดสูตรหรือวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว ไอ้มิลิน่ามันมันรับขวัญเอามาเลยครับมาเลยครับมิลิน่ามันรับขวัญะไม่รู้ไม่รู้จับเลี้ยงจับเลี้ยงเดี๋ยวไม่ครบคนนะเว้ยเช็คปริมาตรด้วย